สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพาทุกคนนะคะ ไปทำของแต่งห้องนะคะที่มีกลิ่นหอมด้วยและที่สำคัญราคาประหยัดอีกด้วยนะคะ และนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ นี่เลยค่ะที่สำคัญก็จะเป็นสบู่นกแก้วนะคะกลิ่นลิลลี่พีชนะคะฝ้ายซื้อมาในก้อนละประมาณ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะใช้ที่ปอกผลไม้นะคะ มาขูดให้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะพอขูดไปเรื่อยๆเขาก็จะม้วนเป็นเกลียวแบบนี้เองเลยนะคะทุกคน หรือถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นแบบที่ขูดฝอยๆหรือจะสับๆเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้ฝ้ายก็ขูดเป็นเกลียวเรียบร้อยนะคะ ก็จะเอาแก้วค่ะ แก้วที่เรามีที่บ้านเลยนะคะ เราก็มาจัดเรียงใส่แก้วให้สวยงามแบบนี้นะคะ เราจะได้ทั้งกลิ่นหอมๆของสบู่นะคะ แล้วก็จะมีความสวยน่ารักของเจ้าเกลียวสบู่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน วางไว้ตรงมุมห้องหัวเตียงหรือในห้องน้ำนะคะ ก็จะช่วยส่งกลิ่นหอมๆให้เราได้ชื่นใจนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยง่ายมากๆทุกคนสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เป็นกระแสมากๆเลยใน TikTok ใครว่างๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ลองไปทำตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย